สวัสดีครับพบกับลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับ วันนี้สายครับ เมื่อคืนนอนดึกไปนิด เมื่ออุ่นเมื่อวันก็ตื่นสาย ไปกินข้าวกินอาหารกินยาแล้วครับ วันนี้ลมเย็นนะครับไม่มีแดดนะครับ สองโมงเช้าเลย อืม ลุงเดียเปิดน้ำ ตามออกซิเจนนั่นนะ รดน้ำต้นไม้ได้เสร็จครับเอาอาหารนายหมูอ้วนป้อนยาป้อนได้เสร็จหมูอ้วนมันก็รับต่อ เมื่อคืนมันเกิดดึกไปนิดครับ เลยตื่นสายนิดนึงวันนี้ อืมก็ต่อหมูอ้วน เดี๋ยวเอาอาหารปลานะ อ่าชมบรรยากาศนะครับหาน้อง ตื่นสายนิดนึงวันนี้ครับ Happy Birthday ปนางนักไปนิดนึงเมื่อคืน กินนมเค้กปนางปอนายไล่ กำครับ ไอ้หมูมันกินยาตรงมันหลับนะครับลุงเดียเลยไม่รบกวน มันมาก นี่ให้ชมบรรยากาศแล้วกันครับ เช้าเช้า พอเพิ่งตื่นขึ้นมา ทั้งลุงเดียทั้งป้านางแล้วก็ทั้งไอ้หมู จนมาตูนตื่นนานเลย มาตูนก็ตื่นเช้าครับ ไม่มีแดดกับวันนี้น่าจะไม่ร้อนแล้วเพราะว่า สองโมงกว่าแล้ว มีลมพัดเย็นๆร้อนๆน้อยๆกับบรรยากาศก็น่านอนเล่นนะ น่านอนต่อนะไอ้มูมเลยหลับนอนต่อ กินยา เนี่ยก็กินอาหารอะไรเสร็จเรียบร้อยมันไปหลับต่อครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ เอฟ ซี ดูมันมา รบกวนมันเดี๋ยวมันโวยวายแล้วครับ ให้มันพักผ่อนนิด ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ให้ชมบรรยากาศ ตอนตื่นเช้าใส่ๆมาให้ เอฟ ซี ดูว่า เอฟ ซี หมู่มันทำอะไร ครับ ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ ลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิง ด้วยนะครับแล้วก็ปลามกก็น่ากินบ้านด้วยนะครับ พอดีปาวันข้าไปนอนบ้านครับเมื่อคืน แล้วคลิปนี้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ เจอกันไหมคลิปหน้าครับผม